เฮลโลโมทุบ มามื้อนี้ มาให้รางวัลตัวเอง แหวนเกี้ยง เอ้ย บ่แม่น แหวนกา เอ้า ลายมังกือมังกรผู้ใดพี่น้องเอ้ย แหวนคำแท้ ทองแท้ไม่กลัว Fire นี่ ลายมังกร 1 บาท 1 บาท ขอบใจเอื้อยคนงามข้อยเด้อ เพิ่นซื้อให้ นี่ เบิ่งได้เบิ่งทั้งหัวทั้งหางแล้วบัดนี้ อันนี้ก็สิเป็นทั้งหัวเนาะ แหวนเกี้ยง 1 บาท แหวนกา โอ้ย มักลงว่าแหวนเกี้ยงเลย ไอ้บรา ไอ้บรา เนาะ ให้รางวัลแก่ตัวเอง ว่าซั่น ซุบใส่ดู ใส่นิ้วใดเด้ นี่ นิ้วก็ตุ้ยตุ้ย คนนิ้วตุ้ยนะ หาซื้อคำยาก นิ้วใหญ่เนาะ เป็นไดงามบ่พี่น้อง งามบ่ งามบ่ เดืองเออ ทองแท้ไม่กลัว Fire